โดนล้มล้มไปไปไปล้มคนไปยัดเหี้ย
ยัด
จะโดนแจมปะเนี่ย
ล้มคนหนึ่ง
หลังนี้หลังนี้ ที่อื่นแจมอยู่พี่อยู่ตึกข้างเลยตรงผมเนี่ย
ล้ม ตรงนี้ล้มนะ ล้ม
อุ้ยไอ้เหี้ย
ล้มสองล้มสอง ตายสอง ไอ้เฟียสใจเย็นกูเอง
ไอ้ตกใจยกไม่เหี้ยกูจะลงมาช่วยตกใจ
ไอ้เหี้ย
ถ้าก่อยอยู่นะจะตาย
ใส่ก่อน เก็บไปสอง
อ่ะยู วี ให้ ยู วี ให้
แม่งคานหักคานขึ้นบันไดกันสองคนหน้าสมเพชใช่ไหม
ไอ้ปั๊มปั๊มก่อแตกคนนึง
โอ้ยเฮียยิงผมตรงไหนวะฝั่งนู้นนี่หว่า
เห็นว่าปั๊มปั๊มอ่ะสามคนเลยเอาปะ
ไม่คือพวกพี่อ่ะอยู่คน
ปาไก่น้ำตาเข้าไปอุ้ย
อุ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นปะ
โดนหลังนี้ว่าหลังนี้
มีอีก ล้มสองล้มสองเหลือคนเดียวปะ
อุ้ยโอ้ ไปช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้ มันมายัดมันมายัดมันมายัดถอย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 
ไอเซลไหน มีที่อื่นมา
ใช่มันมายัดถอยก่อน คุมให้ไม่ได้
นี่แต่มันล้มเต็มเลยนะไว้ในนั้นน่ะ มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเนี่ย
ตาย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 
เฮ้ยเห็นป่ะเห็นป่ะ ตกบ้านข้างมีเฟียสถอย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 
เออ ตรงนี้หมดยังวะ
เหลืออีกตัวหนึ่ง
ยังไม่หมดมึงดูดิ
เฮ้ยนี่ไง ล้มล้มล้ม โอ้ยเพื่อนเอามาเพื่อนเอามาช่วยหน่อย
มาแล้วมาแล้วมา
มันอยู่สองคนอยู่สองคนล้มคนหนึ่งแล้วแล้วเดี๋ยวมันชุบเดี๋ยวมันชุบอีกคนหนึ่งขวาขวา
ตาย ตายหมดตายหมดตายหมด
ไอ้เหี้ยแม่งอย่างนัวไอ้ห้องน้ำเหี้ยเนี่ยยัดแม่ดูดิดูศพดิ
เฮียมึงดูศพในนี้ดิเฮียกี่ศพวะเนี่ย
เล่นเหี้ยอะไรกันเนี่ย
มันอยู่บ้านบ้าน